หลังจากสูญเสียถึงสองครั้งใหญ่ในชีวิต เราจะพาไปเปิดโพสต์สุนารีราชสีมาถึงลูกๆทั้งสองคน ก่อนประกาศเลิกสามีฝรั่ง หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสุนารีราชสีมาเจ้าของเพลงฮิตอย่างกราบเท้าย่าโมและ สุดท้ายที่กรุงเทพซึ่งปัจจุบันทางด้านสุนารี ได้ผันตัวเองมาทำหน้าที่เป็น commentator ในรายการเพลง และต้องบอกเลยว่าถ้าสุนารี ไปออกรายการไหนเรียกเสียงฮาได้อย่างแน่นอน ล่าสุดเรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อทางด้าน สุนารีราชสีมาประกาศข่าวร้าย สูญเสียพี่สาวใหญ่ของบ้านพร้อมกับเลิกราสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วาลเตอร์รับยุติความสัมพันธ์ เก้า ปี ซึ่งก่อนหน้าที่ทางด้านสุนารีราชสีมาจะออกมาประกาศข่าวร้ายเจ้าตัวได้โพสต์รูปภาพกับลูกชาย ฮีโร่และอาเธอร์ขณะที่ได้ไปรับประทานอาหารกับลูกๆ ซึ่งเราจะพาไปเปิดโพสต์สุนารีราชสีมา โพสต์ถึงลูกๆทั้งสองคนก่อนประกาศเลิกสามีฝรั่งโดยได้ระบุแคปชั่นว่า at Momo Paradise with my lovely boy ที่โมโมพาราไดซ์กับลูกชายที่น่ารักของฉัน